สวัสดีค่ะ ป้านัทนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงต้นร่องนาบาล เป็นไม้ยืนต้นค่ะ เกิดทั่วไปในป่า ถ้าในเมืองเขาก็จะมาปลูก เพื่อเป็นไม้ประดับค่ะ เพราะว่าผลของเขาเนี่ยสีสวยสีแดงสดมาก แล้วก็ออกเต็มต้นอย่างที่เห็น สวยมากค่ะ ตอนนี้หนาวแล้ว เขาก็ยังไม่ร่วงนะ ขั้วของเขาเหนียวมากเลย ใบร่วงจะหมดอยู่แล้วแต่ว่าลูกยังไม่ร่วง ลุงบอกว่าเขาจะค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆ จนฝ่าหิมะมา คงจะรับน้ำหนักหิมะไม่ไหวอะนะ ถึงร่วงลงมานะ คิดว่าอย่างนั้น แต่เขาไม่กินกันนะคะ เพราะว่ารสชาติขมค่ะ น้อยคนที่จะเอามาทำเยลลี่หรือว่าทำแยม เพื่อที่จะกินกับสเต็กเนื้อ ส่วนตัวแล้วป้าไม่ชอบนะ ป้าลองทำแล้วป้าไม่ชอบ ลุงก็ไม่ชอบ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ให้สวยงามอยู่หน้าบ้านแบบนั้น สวยมากค่ะ